นี่เราขยับมาใกล้ๆสะพานครับทำเอาผมไม่ได้ดูซ้อมเรือเลยครับ แม่ง รถพ่วงครับจะมากลับรถตรงริมน้ำยามครับนี่ครับทีมงานชุดช่างครับ ซูมสดครับได้เท่านี้ ครับกับสวัสดีครับ พี่น้อง แฟนเพจบุษบาสตูดิโอทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบุษบาสตูดิโอนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็เพจนี้ครับบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ อู่ต่อเรือ แล้วก็เรือยาวนะครับในเขตจังหวัด สกลนครนะครับ วันนี้วันที่ 6 ครับ 6 สิงหาคม 2565 ครับ เราพามาดูการซ้อมเรือ ของพี่น้องชาวอำเภออากาศอำนวยครับ ที่จะมีการแข่งขันเรือ นะครับ เป็นบุญประเพณี แข่งเรือไหลเรือไฟไหว้พระแก้วคู่บ้านนะครับ ในวันที่ 8-10 กันยายนนะครับ 2565 นะครับอีกประมาณสัก1 เดือนข้างหน้าครับก็จะเริ่มแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คึกคักครับ คึกคักทั้ง การซ้อมนะครับการซ้อมก็ลงเกือบทุกคุ้มวัดแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เรือ พี่น้องชุมชาวคุ้ม วัดกลางครับ ช่วงนี้นะครับน้ำยามก็เยอะครับ เยอะขึ้นนะครับ อันนี้คนมาชมซ้อมเรือครับดูดิซูมก่อน นี่ คนมาชมซ้อมเรือนะครับ โอเคเดี๋ยวเรือลงมาเราค่อยดูอีก ครับ วันนี้มาเร็วครับ เต็มลำครับ ตั้งใบครับ วันนี้เรามาเร็วมากครับ ตอนนี้เนี่ย10 ประมาณ 17:30ครับ ข้างหลังนี่ก็โค้ดหนึ่งครับ เดี๋ยวเราขยับมามุม ไกลๆครับ เปลี่ยนมุมบ้างครับ นี่เราขยับมาใกล้ๆสะพานครับ ก็ข้างด้านล่างก็จะเป็นโซนที่จะ ก่อนเข้าสู่เส้นชัยครับนะก็จะเป็นทางตรงครับ มุมนี้ก็จะเห็นเรือที่กำลังขึ้นมาครับ โอเค นะครับก็ ข่าวว่าเดี๋ยวสะพานนี้ก็จะทำใหม่ครับ ยังไม่รู้ปีไหนเหมือนกัน ที่แรกว่าปี65ครับ ตอนนี้ก็จะสิ้น65แล้วรอฟังครับ การเลี้ยวครับ ก็อีก1 เดือนครับกว่าจะถึง งานแข่งเรือ อากาศอำนวยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังคงซ้อมครับ ดูเรือลงมาครับ เรือลงมา ก็ วันนี้มีเรืออยู่ กี่ลำวะเนี่ยประมาณ 6-7 ลำครับ อันนี้ก็เรือหญิงครับ เรือหญิงตอนนี้ก็ยังมีแค่วัดไตรภูมิครับที่ซ้อมนะครับ วัดอื่นก็ยังไม่เห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ถ่ายภาพก่อน ตอนนี้ก็ประมาณสัก 17:50 น.ครับ บรรยากาศเย็นๆ ก็ พอดี <laughs> ทำเอาผมไม่ได้ดูซ้อมเรือเลยครับ แม่ง รถพ่วงครับจะมากลับรถตรงริมน้ำยามครับทางก็แคบๆนะครับ <laughs> ไม่ได้ดูซ้อมเรือเลย ลุ้นครับลุ้น มา ตอนนี้ 18 นาฬิกาครับ 18 นาฬิกาแล้วไปครับ นี่ครับทีมงานชุดช่างครับ ช่างอินทรีย์ <laughs> ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะครับตอนนี้ พอมีสาวๆครับอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูนะครับ คนในเพจก็บอกว่าให้ถ่ายสาวๆเยอะๆครับเดี๋ยวหาให้ เอาแล้ว อันนี้ครับ สาวๆมาดูเรือครับแต่ระยะมันไกลครับไม่เห็นครับ ซูมสุดริมแล้วครับ อันนี้สุดริมเท่าที่จะซูมได้ละนะครับ โอเค เดี๋ยวดูข้างบนครับ มาข้างบน สับกันลงมาครับข้างบน นะครับ ดูการโค้งครับ การโค้งครับ ขอครับ ต่อไป เดี๋ยวช่วงนี้ต่อไปน่าจะเป็น ถ่ายคลิปแล้วครับภาพ จะไม่ค่อยชัดละมันมืดมืดแล้ว เอาคลิปมาแจกกันครับ <laughs> มาแล้วครับเรือ หญิงจากคุ้มวัดไตรภูมิครับ ฮะ ไปลูกเดี๋ยวพ่อตามไป นะครับดึง มาจัดพายต่อครับ วันนี้มันกดไปเยอะอยู่นะครับ มาครับ ใกล้มืดแล้วนะครับ โอ้ เย็นยามค่ำลงครับ ตอนนี้ก็ 18:30ครับ สูงสุดครับได้เท่านี้ ดูกันเซลกัน
ได้อยู่แต่ลอยได้บ่ไกลนะ
อืม
ขากับแขนเขาบ่สำคัญ ได้ประมาณ200 เมตรนี่ก็จมแมบเลย
โอ้โห
มาละ
ว่าละขอให้มีชูชีพครับ
เราก็ฟู่ไปเราก็ตีขาไปเนาะก็
อ่า
ว่ายไปก็ได้ ลอยไกลก็ได้ได้เบิดนั่นแหละ
แม่
ครับ
มันอะไร
นี่แม่ดูเขาซ้อมเรือนี่แม่จะมาซ้อมนี่ โอ้ได้การได้การ ป้าสิเมื่อยเนาะ
เหนื่อยพี่เหนื่อย
ที่เวลาใส่ว่าสิรับงาน ไม่ไปไม่ติดน้อยสูบบุหรี่กันเนี่ย
อันนั้นหรือเปล่าเอออะไรวะอะไรควันควันอ่ะ
แม่อุ้มหน่อย
ไม่อุ้มเหรอลูกก็ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนั่น โอ้ได้การได้การ
ไปจานแม่ขาจะหล่นแล้ว
เอาสาวมันไปใส่ละ
น่าจะไปรถครับ ไม่รู้ น่าจะหิวนมละ
โอ้ โอ
แม่จะหล่น้แล้วแม่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้การได้การ อันนี้วัดไหนเนี่ยโอ้รุ่น
วัดศรีพลเมืองครับ
เล็กเนาะ นี่น่าจะรุ่นเล็ก
มีแต่เยาวชนครับมาพายตอนนี้
อืม โอ้แข่งขันกันนะ อ๋อเวลาเมื่อยเขาก็เอาขึ้นได้อยู่
ได้อยู่แต่พอวันจริงอ่ะไม่ค่อยมีใครเอาขึ้นหรอกพี่
เออมันอยากชนะเนาะ <chuckles>
<laughs> อดเอา
อดเอามันอยากชนะเห็นอะไร
ถ้าหาแม่ทำเป็นนะ
แม่ยังพายเรือไม่เป็นเลย
เขาพายเรือเป็นนะ
แต่ว่าเราต้องหัดจำเรือก่อนแต่แม่แข็งแรงนะแม่ไม่น่าจะ มีปัญหานะ
อีเจ้ ไอ้ไม่ทำก็ได้เป็นแบบนี้
มืดละเริ่มไม่ค่อยเห็นละ
มันเฮฮาเฮฮาอยู่ เนาะ
ฮาร์ปี
ก็ยังมีเสื้อลายอยู่แต่แกผันไม่มองเนาะไปมองแต่เสื้อดำ
ไม่คนที่มาคือรู้เอ้า มางานอะไรหรือเปล่าแปลกใจไง โดยไม่ได้นัดหมายไง
โอ้อันนี้คือเรือใหญ่ใช่ไหมนี่
อ่า40
โอ้ 40เลยเหรอ
40ฝีพาย ฝั่งนู้น40ฝั่งนี้ก็
ถึง 40คนเหรอนี่
ถึงพี่
อ๋อจริงอ่ะ
อืมถึง
โอ้โห โอ้โห เร็วมาก อ๋อ อ๋อถึงเหรอ
ถึงพี่
ในนั้นจะไม่มีอีบอลบ่นี่
มีแต่บอลวายใหญ่นะ
อ๋อบอลวายใหญ่มี
ส่วนบอลไอ้นั้นอ่ะอยู่อีกลำนึง
โอ้ได้การเลย
แม่ผมไม่ได้ ไม่รู้เนี่ย
อืม
แม่คะเดินหลุดแล้วนะ
ต้องลองดู
<laughs> นี่เป็น action สุดท้ายครับของวันนี้ครับ กับเขียดน้อยอิสานนะ โอเคครับ เดี๋ยวได้เจอกันวันใหม่ครับ สวัสดีครับผม